สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องตุ๊กตาเคคีชนะนะคะอูก็
น่ารัก นี่นะคะเป็น
แมวเอามา
เรามา
เสียง
เหรอ
ถ่ายนกเขียว
น้องเรา
ดูดิ
ให้ตาย
ดูดิ
ไม่แมวไม่ได้เอามา
แล้วมาจากไหนอ่ะ
มันบินมาเอง
ดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยแล้วมัน มันยังเด็กอยู่
อุ้ยยังเด็กอยู่เลยเหรอ
ก็หนูเห็นมันขึ้นไปอยู่บนนั้นน่ะรังมันแน่เลย
ไหน
น่ะขึ้นไปอยู่บนนั้นน่ะ
แล้วล่วงมาแมวกินมั้งน่ะ แล้วใครจับไว้บนนั้นน่ะ อ๋อ
แล้วแม่แล้วเมื่อกี้แม่
มันมีมันมีอีกตัวหนึ่ง
แล้วเมื่อกี้แม่นกมันบินหนีไปด้วยนะ หาลูกไม่เจอ
อ้าวแม่นกมันเอาลูกมาไว้ตรงนี้เหรอ
เปล่า
แม่นกมันบินไปไหนอะ ตัวนั้นมันมี
แล้วแล้วยังไงเดี๋ยวก็ตายหาจนได้แดดร้อน
มันมีสองตัว
เออ
ลุงหนูมันมีสองตัวแต่อีกตัวหนึ่งหาย ตัวนึง
แมวไปกินแล้วมั้ง
ไม่ใช่มันบินไปไหนก็ไม่รู้อ่ะมันบิน
แล้วทำไมตัวนี้ไม่บินน่ะหนูอย่าไปยุ่งกับมันนะอย่าไปจับมันนะลูกนะ
โอเค
ดูดิทุกคน
น่ารัก โอเคสวัสดีค่ะทุกคนวันก็ชอบชาวกวย
น่าสงสาร
นก
channel
มาก
เดี๋ยวว่านกขมิ้นมา
อีกแล้วนะคะวันนี้พี่ก็จะมา
ข่อยมีแล้วนะนกขมิ้นน่ะ
ถ่ายน้องนกนะคะ
ทุกคนน่าสี่งสารมาก
น ใกล้มากพี่ขยับมาใกล้มันไม่บินทุกคนน่าสงสารมากมาจากไหนก็ไม่รู้
น้องเขาเป็นนกนะคะ นกขมิ้น
นกสีเขียวน่ารักมากนกขมิ้น
ใช่หรือเปล่าน้ำมนต์นกขมิ้น
ดูดิ
นกขมิ้นหรือเปล่าแต่เขามา
แต่ไปเสียงน้องเรานะคะโอ๊ยหันหน้ามาเลยว่ะ เราไม่รู้สาเหตุนะคะว่าน้องตกมาหรือเปล่าหรือรังน้อง อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เห็นมันบินมากันมันมีตัวหนึ่งนะคะ น่ารักมาก ตัวเกี่ยวด้วย แล้วก็มิ่นค่ะ เราว่ามันเล็กอยู่นะคะน้ำมนต์บอกว่าเจอลูกเจอไม่ใช่เจอแม่ของมันนะคะบินหนีไปแล้วนะคะหาลูกไม่เจอ
กินไม่สนเลย
เฮ้ยทุกคน
ไปยัง น่ารักมากทุกคน
ค่ะน่ารักมาก ดูดิ โอ้ดูจับได้ไกลเลย ดูจากของเขาใกล้กว่าน้ำมนต์ดูอุ้ยตกค่ะ
อุ้ย นี่
น่ารักมากเราจะขยายกล้องไงไม่ขยาย เราก็อยู่ใกล้ๆน้อง
นกน่ารักมาก
อย่างน่ารักอ่ะ
เอออุ้ย เดี๋ยวมันตกใจเดี๋ยวมันหนี น่ารักน้องนี่มา โอ้ยน่ารักทุกคนน่ารักมาก
ทุกคนทุกคนค่ะสวัสดีค่ะมาพบกับช่องช็อกโก Channel อีกแล้วนะคะ มันปีนขึ้นไปไม่ได้ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องช็อกโก Channel อีกแล้วนะคะ
ทุกคน
วันนี้พี่ก็จะมาดูนกเขียว นกอะไรนะน้ำมนต์
นกนกอะไรนะ
ไม่รู้ค่ะจำไม่ได้ นี่นะคะน่ารักมากเหมือนน้องเป็นแผลที่หัว
เออ
น้ำมันเอามันลงเดี๋ยวมันเห็น นก แมวเราก็มาแล้วนะคะ เมื่อวานนะคะแมวเรานะคะชื่อเป็กนะคะมันได้กัดแมวได้กัดไก่ไปนะคะแล้วก็ ตีมันแล้วมันก็งอนแล้ว เป็นสาเหตุที่ไม่ค่อยดี เหมือนว่ามันจะหิวหรือเปล่าหรือว่ามันเจ็บมา แต่แผลมันนะคะนานแล้วเนี่ย โอ้น่ารัก
ทุกคนน่ารักมาก ดูดิ
ทุกคนเราเริ่มใกล้ขึ้นเลยไหม เฮ้ย น้องทุกคนน้องไม่หนีด้วยดูดิ น่ารัก เราไม่รู้ว่าแม่มันนะคะจะมารับลูกมันหรือเปล่า มันหิวแน่เลยเราต้องไปหาไส้เดือนตอนนั้นน่ะเราขุดเราขุด หลุมฝังอะเราหาไส้เดือนให้มันดีละมุน
อืม
ป่าป่าทุกคน
เดี๋ยวเราจะให้ทุกคน
เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย